อ้าว สบายดีพ่อพี่น้อง พบกับบ่าวน้อยคนไกลบ้านคือเก่า พี่พาน้องมาเบิ่ง ไปเอาปลาเนี่ยพี่น้อง ยามเดือน 6 คนกำลังขนปลา พี่น้องดอนส้มเนาะ ทางบ้านคอนดอนเดชเนาะ รถจอดเป็นสาย เพิ่นไปเอาปลาพี่น้อง สิพาไปเบิ่งไปชม ช่วงนี้นะ อยู่เดือน 6 พี่น้อง 6 เดือน 7 เพิ่นเอาปลาลงดี สนัดพี่น้อง เป็นหาบเป็นคอนแล้วบัดนี้ รถแม่ค้า มีแต่ปลาพี่น้องนะ มีแต่รถแม่ค้ารอซื้อ หลายคักพี่น้องเพิ่น เป็นหาบ สมชื่อหาบบ้านดอนคอนเนาะ มีแต่ปลา หลายขนาด เพิ่นเลย แม่ค้าเพิ่นมาขาย เพิ่นลัดซื้อลัดขายกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย มีแต่ปลาแก่ สิพาไปเบิ่งไปชม ขนาดพี่น้อง สดๆ เลย กับปลา กับปลา โอ้ย พี่ ขนาดเลยพี่น้อง ไปบัดนี้ พาข้ามขัวไปเบิ่งพี่น้อง ข้ามขัวไป เดินข้าม ไปต่อพี่น้อง ข้ามขัวไปเบิ่งเพิ่นเอาปลาเนาะพี่น้องเนาะ ดูนะ หลายคักพี่น้อง เพิ่นมาลัดซื้อปลากัน มันมัน มัน บ่ทันฮอดเลยพี่น้อง หม่องเพิ่นเอาปลา หาบกันมา สนัด พาไปพี่นี่ ไปพี่น้อง ขนาดเลยพี่น้อง อยากหาบอยากคอนกันสนัด นี่ก็ปลา โอ้ สะออน สะออนขนาดพี่น้อง นี่ก็ปลา ปลาหลายคัก ก็มีแต่ปลา สนัดเลยพี่น้อง มีแต่ปลาแก่พี่น้อง ที่ หาบเป็นหาบเลย นี่ แม่ค้าเพิ่นมารับซื้อ หลายขนาด นี่ เพิ่นมารอถ่าแคมฝั่งพี่น้อง นี่ นี่ก็ปลาพี่น้อง ว้าว สะออนคัก นี่แม่ค้าเพิ่นมาซื้อปลา นัดเลย รอกันเต็มเลย เพิ่นซื้อปลากัน ซื้อปลาขายปลากัน นี่เป็นหาบเลยพี่ ขนาดเลยพี่น้อง นี่ ที่มุงอยู่พี่น้อง มันยังดีเพิ่นนะพี่น้อง ดีเพิ่น หาปลามาขาย ขนมาจากลีพี่น้อง ส่วน ก็สินอนเฝ้าลี นอนมุงนอนท่าเก็บปลาเพิ่นยามค่ำคืน เสียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เห็ดตัวใหญ่ๆ พี่น้อง อ่อน เพิ่นสิเอาเฮือไปขนเอาปลาพี่น้อง สนัดเลย อยากข้ามไปเบิ่งดีเพิ่นพี่น้อง แต่บ่หาญพี่น้อง เสียว แม่ค้าซื้อปลากันพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นก็สนัด แต่พี่น้อง ไหลคัก